สรรพนามจำให้ดี
วันนี้เรามาเรียนคำสรรพนามสรรพนาม มีทั้งหมดอยู่หกชนิดหกชนิดหกชนิด ความหมายของมันคือแทนชื่อนั่นไง ชื่อนั่นไง แทนคำนามจงจำให้ดี
วันนี้นะคะคุณครูจะสอนวิชาภาษาไทยลูก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่อง คำสรรพนามค่ะ มาดูนะคะความหมายของคำสรรพนาม คำสรรพนาม เป็นคำที่ใช้แทนคำนามที่กล่าวถึงมาแล้วโดยเราไม่ต้องไปกล่าว คำซ้ำๆอีกนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่า ฉัน เขา ดิฉัน กระผม คุณ ท่าน เขา มัน สิ่งใด ผู้ใด นี่ นั่น โน่น โน้น นะคะมาดูครูจะยกตัวอย่าง ชนิดของคำสรรพนามนะคะ มีหลายชนิดด้วยกัน แล้วก็แบ่งออกเป็น6ชนิดด้วยกัน ชนิดที่1ก็คือคำนามที่ใช้แทนบุคคล เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุรุษสรรพนาม ชนิดที่2คำสรรพนามชี้ระยะ เรียกว่านิยมสรรพนาม ชนิดที่3คำสรรพนามบอกความไม่เจาะจง เรียกว่าอนิยมสรรพนาม ชนิดที่4คำสรรพนามใช้ถาม เรียกว่าปริจฉาสรรพนาม ชนิดที่5คำสรรพนามบอกความชี้ซ้ำเรียกว่าวิภาคสรรพนาม ชนิดที่6คำสรรพนามเชื่อมประโยค เรียกว่าประพันธสรรพนามค่ะ นักเรียนมาเรียนรู้สรรพนามชนิดที่1นะคะ คำสรรพนามใช้แทนบุคคลเรียกว่าบุรุษสรรพนาม นักเรียนมาดูนะคะคำสรรพนามใช้แทนบุคคล เราสามารถแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกัน ประเภทที่1สรรพนามบุรุษที่1ใช้แทนตัวผู้พูดเองเช่น ผม ฉัน ข้าพเจ้าเรา อาตมาอาตมานี่เราจะใช้กับพระสงฆ์นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างประโยค ของคำสรรพนามบุรุษที่1นะคะลูก เช่นผมชื่อเด็กชายโชคชัยเกตดอน อีกประโยคนึงนะคะข้าพเจ้ามีบิดามารดาที่รักข้าพเจ้ามาก นะคะคุณยกตัวอย่าง มาดูสรรพนามบุรุษที่สองนะคะเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟัง ก็คือคนที่เราพูดด้วย เช่นคำว่าคุณ เธอ ท่าน พระคุณเจ้านี่ครูยกตัวอย่างนะคะมาดูประโยค คุณจะไปเที่ยวที่ไหนครับ คุณจะไปเที่ยวที่ไหนครับ คำว่าคุณนะคะคุณเป็นสรรพนามบุรุษที่สอง วันหยุดนี้เธอจะมาทำรายงานบ้านของฉันไหมคำว่าเธอเธอคือบุรุษที่สอง นะคะลูก มาดูประเภทที่สามของคำบุรุษสรรพนามนะคะ ใช้แทนผู้ที่เรากล่าวถึงค่ะ เช่นคำว่าเขา เธอ ท่าน มัน มาดูตัวอย่างประโยคนะคะลูก เขาจะมาด้วยหรือเปล่า แมวที่บ้านฉันมันฉลาดมากเลย ท่านเป็นคนใจดี มากไม่ต้องวิตกกังวลไปหรอก เห็นไหมคะสีแดง สีแดงที่ครูมาร์กไว้ นะคะทำตัวเข้มๆนี้เป็นตัวอย่างที่เราใช้ในประโยค เป็นคำบุรุษที่สามนะคะใช้แทนบุรุษที่สาม มาดูประเภทต่อไปนะคะ ชนิดต่อไปชนิดที่สอง คำสรรพนามชี้ระยะ คำว่าชี้ระยะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่านิยมสรรพนามลูก เป็นสรรพนามชี้เฉพาะ ชี้เฉพาะเช่นคำว่า นี่ นั่น โน่น นี้นั้นโน้นบอกระยะให้ชัดเจนนะคะ ว่าอยู่ตรงไหน มาดูตัวอย่างประโยคครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่ของเธอ โน่นของเธอ นั่นของฉัน ใช่ไหมคะนี่ นั่น นี่โน่นนั่นนักเรียนจะ เห็นเจาะจงชัดเจนยิ่งขึ้น นะคะมาดู ลักษณะสรรพนามบอกความไม่เจาะจง เรียกว่าอนิยมสรรพนามนะคะ เช่นคำที่ใช้ โดยไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะไม่ชี้เฉพาะเจาะจง ว่าจะเป็นอะไร ไหน ผู้ใด ใครใคร อะไรอะไร นะคะครูจะยกตัวอย่างประโยค ที่เราใช้ ในคำอนิยมสรรพนามนะคะ ใครมากับฉันก็ได้ ใครมากับฉันก็ได้ ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง อยู่ไหนก็ไม่สะดวกเท่าอยู่บ้านเรา ไหนๆเขาก็ไปแล้วทำใจเถอะสังเกตสีแดงนะคะครูจะเน้นคำตรงนี้ เป็นคำอนิยมสรรพนาม เป็นไม่เจาะจงนะคะเป็นคำที่ไม่เจาะจงสรรพนามที่ไม่เจาะจงนะคะใครมากับฉันก็ได้ เราไม่ต้องการคำตอบตรงนี้ ส่วน มาดูข้อเปรียบเทียบชนิดต่อไปนะคะ เปรียบเทียบชนิดต่อไปก็คือเป็นคำสรรพนามที่ใช้ถามนะคะ เรียกว่าปริจฉาสรรพนามลูกใช้ถามแสดงความสงสัย เพื่อต้องการคำตอบนั่นเอง ได้แก่คำว่าใคร อะไร ที่ไหน ผู้ใด นะคะต้องการคำตอบต้องตอบได้ว่าเป็นใคร ใครที่ทำแก้วแตกใครตอบครูซิมาสิ ว่าใคร ทำแก้วแตก เธอเกิดที่ไหน เธอเกิดที่ไหนจังหวัดอะไรเช่นเราเกิดที่จังหวัดนครราชสีมาเราก็ตอบว่าจังหวัดไหนนะคะ อะไรอยู่ในกระเป๋าเงินเหรออยู่ในกระเป๋านักเรียนก็ตอบไปต้องการคำตอบนะคะเป็นสรรพนามใช้ถาม นะคะลูก มาเรียนชนิดต่อไป มาครูจะสอนการเปรียบเทียบนิดนึง ปริจฉาสรรพนามเป็นสรรพนามใช้ถาม อนิยมสรรพนามเป็นคำที่ ไม่ชี้เฉพาะ เราไม่ต้องการคำตอบ ส่วนปริจฉาสรรพนามนักเรียนต้องการคำตอบนะคะลูก ครูจะยกตัวอย่างให้ดูต่อไปนี้ ครูจะชี้ให้ดูอย่างชัดเจนนิดนึง เช่นประโยคว่า เมื่อเช้านี้ใครมาหาฉัน เป็นปริจฉาสรรพนามคือต้องการคำตอบนะคะ ใครมาหาฉันก็ได้อันนี้ไม่ต้องการคำตอบ อะไรอยู่ในกระเป๋า เป็นไงคะต้องการคำตอบว่าอะไรอยู่ในกระเป๋าเป็นปริจฉาสรรพนามนะคะ ฉันจะรับประทานอะไรก็ได้ไม่ต้องการคำตอบค่ะอนิยมสรรพนาม ไหนคือบ้านของท่าน ไหนคือบ้านของท่านต้องตอบค่ะเป็นปริจฉาสรรพนามนะคะลูก ฉันจะอยู่ไหนก็ได้ฉันจะอยู่ไหนก็ได้เป็นอนิยมสรรพนาม ตอบหรือไม่ตอบก็แล้วแต่คุณ ฉันจะอยู่ไหนก็ได้ ตามสบายใจฉันนะคะ ดูต่อ คำสรรพนามชี้ซ้ำ คำสรรพนามชี้ซ้ำเป็นยังไง เรียกว่าวิภาคสรรพนามเป็นยังไงก็คือใช้แยกความ เป็นแต่ละคนแต่ละสิ่งหรือแต่ละพวก ซึ่งคำที่นิยมใช้ จะใช้คำว่าต่าง บ้าง กันมาดูตัวอย่าง จะมาดูตัวอย่าง ประโยคที่ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ นักเรียนต่างพากันตั้งใจทำข้อสอบ ต่างก็คือนักเรียน ไม่ใช่นักเรียนคนเดียวลูก คำว่าต่างใช้แทนนักเรียน เด็กๆบ้างเดิน บ้างขี่จักรยานใช่ไหมคะบ้างก็เดิน บ้างก็ขี่จักรยาน ใช่ไหมคะเด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน กันแทนคำว่าเด็กๆเป็นไงคะ เด็กๆเล่นกันก็คือเล่นหลายๆคนนั่นเอง มาดู ชนิดสุดท้ายนะคะ คำสรรพนามใช้เชื่อมประโยค เรียกว่าประพันธสรรพนาม ใช้เชื่อมประโยคกับประโยค คำที่ใช้ก็คือผู้ที่ซึ่งอันนะคะผู้ที่ซึ่งอันมาดูตัวอย่างของประโยค ประพันธสรรพนามก็คือใช้เชื่อมประโยคเช่นประโยคคำว่า คนที่เป็นนักกีฬา ร่างกายเป็นไงคะร่างกายแข็งแรงมาก คนที่เป็นไงคะ เล่นกีฬา เพื่อนที่เรียนด้วยกันรับรางวัลเด็กดี ที่ เพื่อนที่เรียนเป็นการเชื่อมประโยค ฉันอาศัยอยู่กับป้า ป้าคนนั้นซึ่งเป็นคนใจดีมาก ใช่ไหมคะ เชื่อมซึ่ง ป้าคนนั้นเป็นไงคะเป็นคนใจดีมาก บ้านของเราอยู่ในชนบท เป็นไงคะอยู่ในชนบทซึ่ง บ้านของเรานั้น ห่างไกลจากตัวเมืองมากนี่ครูก็ยกตัวอย่าง ใช้คำว่าซึ่งนะคะซึ่ง ใช้แทนคำว่าบ้านบ้านนั้นเป็นไงห่างไกลจากตัวเมืองมาก เป็นการเชื่อมประโยค ค่ะ ที่เราเรียนมาทั้งหมด6ชนิดด้วยกัน ก็จะเห็นได้ว่า ครูขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะลูก ชนิดของคำสรรพนามมี6ชนิดด้วยกัน ก็คือ1ใช้แทนบุคคล2ชี้ระยะ3ไม่เจาะจง4ใช้ถาม5ใช้ชี้ซ้ำ6ใช้เชื่อมประโยค หลังจากที่เรียนกับคุณครูไปแล้วนะคะ ครูจะให้ฝึก ให้แบบฝึกหัดหลังเรียน เป็นไม่ยากเลยให้นักเรียน ลอกแบบฝึกหัดอันนี้ลงไปในสมุดที่คุณครูแจกเมื่อวันที่27นะคะ27ที่นักเรียนมารับอุปกรณ์การเรียนน่ะลูก นักเรียนลอกลงไปเพราะอะไร ทำไมครูถึงไม่ให้ทำในแบบฝึกหัด เพราะคุณครูอยาก ดูลายมือของนักเรียนด้วยว่าลายมือสวยขนาดไหน นะคะนักเรียนก็ลอกลงไปเลย มีทั้งหมด นะคะ5ข้อด้วยกัน นักเรียนลอกลงไปแล้วเขียนอย่างสวยงามนะคะให้นักเรียนหาคำสรรพนามในประโยคที่คุณครูกำหนดให้ แล้วเขียนชนิดของคำสรรพนามนั้นลงไป นะคะเดี๋ยวเปิดเทอมเรามาเฉลยกัน นะคะเพราะว่าเปิดเทอม เราจะต้องทบทวนบทเรียนกันนิดนึงอาจจะเรียนให้ละเอียดมากกว่านี้นะคะ นักเรียนก็เปิดเข้าไปมีทั้งหมดอยู่5ข้อด้วยกันครูเขียนให้แล้วนะคะทำลงไปในสมุดปกอ่อน นะคะให้นักเรียนตั้งใจทำ นะคะตั้งใจทำ นะคะนักเรียน ครูก็สอน เป็นยังไงบ้างคะ คำสรรพนาม นักเรียนก็พอจะเข้าใจบ้างถ้านักเรียนไม่เข้าใจอย่างไรนักเรียนสามารถกลับ ไปเรียนทบทวนอีกหลายๆ ครั้งก็ได้ หรือทบทวนในหนังสือเรียนก็ได้เดี๋ยวเปิดเทอมมาครูจะทบทวนอีกครั้งนะคะ สวัสดี